หมูกะทะ
ครับพี่น้อง อีกคลิปหนึ่งที่เรากำลังรีแลกซ์เดินรอบ พาพี่น้องเรารีวิวรอบสระน้ำครับพี่น้องเห็นบรรยากาศไหมครับ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากเลย ร่มรื่นถึงขนาดว่า ก็พี่น้องเห็นอยู่ครับว่าบรรยากาศแบบไหนเพราะปกติก็จะ
ประพันธ์ พัน
ผมจะถ่ายคลิปตัดต่อนิดหน่อยต่อนิดหน่อยแต่ว่าอันนี้ยาวเลยยาวตั้งแต่นู้นเลยครับตั้งแต่ รอบสระนี่รอบสระรอบนี้นี่น่าจะ3คลิปแล้วอ่ะ <laughs> เพราะว่า
ไกลๆนู้นคือแสงไฟของรีสอร์ทข้างสุสานนะเห็นไหมครับแสงไฟ
เดี๋ยวซูมให้
หัวค่ำนะครับ นี่รีสอร์ทนี่ลูกค้าก็เยอะ
อันนี้ก็มีกางเต็นท์ด้วยเนี่ย
อ่า
ว่าจะเอารูปมาให้
ก็มี บุฟเฟ่ขาย
ครับ
ให้อยู่ไอ้รูปสมัยเด็กนะ 2ขวบ 3 ขวบเนี่ยโอ้ยเท่นะใส่บุงใส่บูนนะใส่ชุดคาวบอยนะ
ตอนนี้ ในความคิดเห็นประพันธ์เป็นไง มาเดินสำรวจรอบสระนี่เป็นไงมีความคิดเห็นไง
เดินรู้สึกว่า ความต้นไม้ที่เราปลูกไปตอนนั้นถึงวันนี้มันเจริญงอกงามดีมากครับเพราะว่า
พูดจริงๆนะ เนี่ยอยู่ ที่ดีนะ
ใหญ่มาก
มันอุดมสมบูรณ์ต้นไม้ใหญ่
นี่นายผมนะ อ้าวนายผมนะเจนูนี่
ดินฟ้าอากาศครับอำนวยความให้ต้นไม้ทุกต้น
นายเก่าผมนะเป็นกรรมกรก่อสร้าง
งอกงามหมดเลยครับ
ใหญ่เร็วมากเลย
ต้นนี้ต้นกระถิน มีต้นกระถิน อันนี้ต้นกระโจมที่คุณใหญ่บริจาค
ทีนี้ไม่ได้โดนแดดเลยเนี่ย เขาเรียกลายกระจงลายใช่ไหม
กระโจมกระโจมลาย
กระจงด่างกระจงด่าง
กระโจม หรือต้นแผ่บารมีนะครับ อันนี้ต้นผงชูรสสำหรับรับประทานได้ เพื่อสุขภาพ
อันนี้ใช่ต้นที่พี่ประพันธ์ปลูกไหม
ใช่ใช่ต้นนี้ครับต้นผงชูรสครับ
เรียกต้นผลที่พูดแล้วเหรอ
เขาเรียกว่าต้นผงชูรส
มันขึ้นเยอะอยู่นะพี่ประพันธ์
ครับ
ผมเห็นขึ้นทางโน้นขึ้นเยอะอยู่นะต้น
ต้นนี้สำหรับไอ้ทานเป็นผัก
เป็นผักใช่ไหมครับ
น้ำจิ้มน้ำพริกได้
ผมเห็นขึ้นเยอะอยู่นะ
ครับ
ขึ้นเยอะอยู่ต้นผงชูรสเหรอครับ
ครับ เด็ด
นี่ไงทับทิม
อ่อนๆจะ หวาน
ครับพี่น้องสังเกตครับ
ต้มจิ้ม
พี่พันธ์พี่เลย พี่น้
โต
องสังเกตดูระหว่างทางก็จะมีทับทิม ต้นฝรั่ง ต้นขนุนอะไรต่าง
มะม่วง
มะม่วงก็มีเนี่ยมะม่วงนะนี่น่าจะใช่มะม่วงนี่
มะม่วง ครับมะม่วง
มะม่วงก็มี
ต้นนี้ต้นอะไรขนุนมั้ง
ไหนครับ
เนี่ย
อันนี้ต้นสาระ ต้นสาระต้นไม้ในตำนานของพระพุทธเจ้าเนี่ยครับต้นสาระ
แล้วมีต้นแก้วมังกรด้วยเนี่ยต้นแก้วมังกร
แก้วมังกร
แก้วมังกรก็ขึ้นสวยครับเนี่ย
แก้วมังกรปลูกโดยลองเบืองบา แก้วมังกรก็มี แต่ที่เป็นล่ำเป็นสันหน่อยก็จะเป็นต้นแผ่บารมีต้นหูกระจงบัวจากโดยใหญ่ยนจุดนี้คนที่ถ่ายคลิปอยู่นี่แหละครับ
นี่ครับ ต้นแก้วมังกร
ใจ
ครับ
หนอบ
แก้วมังกร
อ๋อ มันออกฝักแบบนี้ก่อนแล้วถึงออกลูกใช่ไหม
อ่า มันออกลูกเนี่ยจะออกลูก
อ๋อเริ่มจะออกลูกเล็กๆแล้ว
อ่า
แก้วมังกรก็หลายต้นนะ
เยอะต้นแก้วมังกร นี่ต้นฝรั่ง ต้นฝรั่ง
ดูต้น ต้นสาระต้นนี้ผมว่าสูงต้อง5 เมตรแล้วนี่ดูมันใหญ่
อ่า
<laughs> ใหญ่มากเลยมันอุดมสมบูรณ์มากอุดมสมบูรณ์มากเลย <laughs> ครับ ก็คงจะ ปิดท้ายด้วยการที่ให้พี่ใหญ่รีวิวบรรยากาศสิ่งแวดล้อมอยู่รอบสุสานนะครับ
หนุ่มกำลัง ไหว้คุณแม่ที่ลาน เดี๋ยวดู พรุ่งนี้16แล้วนะ อย่าลืมขอพี่ลานด้วยนะ
ปีนี้ตั้งโจมันโกด พิธีเปิดปีหน้า พิธีตั้งเสาเอกมันโกดปีหน้าจะเป็นพิธีเปิดช่วงมันโกดแล้วก็สร้างหมู่บ้านพระธรรมแล้วก็ มีคนประจักษ์หลายคนอยู่ คงไม่
วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับ คืนนี้ถ้าใครลืมมาผ้าห่มมาเนี่ย มีการ ไปขอแจมเต็นท์อื่นนะ อ้าวคลิปนี้ก็เต็มแล้ว เดี๋ยวจะมี การเข้าประชุมแล้วนะครับ จะตั้ง ประธานที่ประชุมตั้งเลขาจดที่ประชุมครับผม